สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้ค่ะ ราศีคือผู้ที่เกิด 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมโดยประมาณ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดาวที่ทยอยมาเป็นเกษตรกันค่ะ รวมทั้งหมดนะคะ 3 ดวง ดาวศุกร์ ดาวอังคาร แล้วก็ดาวพุธ ความเป็นเกษตรนะคะในทางโหราศาสตร์ถือว่ามีความแข็งแกร่งแล้วก็อานิสงส์ที่ดี ขึ้นอยู่กับว่าเขาเป็นดาวที่มาจากภพเรือนอะไร ระยะเวลาในการให้ผลในแต่ละตำแหน่งนะคะ ก็อย่างที่คุณเห็นอยู่ในภาพนี้ ดาวอังคารนะคะจะส่งผลยาวไปถึง 14 กรกฎาคมโดยประมาณ จะถือว่านะคะเป็นช่วงนาทีทอง หรือว่ามีตัวช่วยเข้ามาผ่อนจากหนักให้เป็นเบาก็ได้ และพอนะคะเอาดาวทั้งหมดมารวมกันทั้งจักรราศีก็จะออกมาเป็นภาพอย่างที่คุณเห็นอยู่นี้สำหรับลัคนาราศีกุมภ์นะคะ จุดเด่นของพวกคุณตอนนี้จะอยู่ที่ภพพันธุค่ะ หลาย ๆ อย่างนะคะในการดำเนินชีวิตของคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์ เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างหลักฐานความมั่นคงก็ได้สำหรับบางคนนะคะก็อาจจะเป็นช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัว และถ้าในอดีตนะคะ ใครมีเหตุให้คุณจะต้องสูญเสียทรัพย์ไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตามค่ะ ก็อยู่ในช่วงของการประคับประคองนะคะ ตั้งหลักตั้งตัวกันใหม่เช่นกัน ส่วนที่ว่าจะสร้างกลับมาใหม่ได้เร็วแค่ไหน แต่ละคนย่อมไม่เหมือนกันค่ะ อีกทั้งนะคะ บางคนก็มีโอกาสที่จะได้ย้ายถิ่นฐานที่อยู่ไปเลยก็ยังได้ ซึ่งดาวศุกร์นะคะจะมีความแข็งแกร่งแล้วก็เป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็ภพสุภะบางคนก็อาจจะมีลาภผลจากแดนไกล หรือว่ามีเหตุให้คุณจะต้องเปลี่ยนที่หลับที่นอนเป็นการชั่วคราว หรือว่าเป็นการต่อยอดนะคะ เป็นการกู้สถานการณ์บางอย่างของครอบครัว การสืบทอดกิจการ หรือว่าเป็นเรื่องของวิชาความรู้ก็ได้ค่ะ การเอาสิ่งที่ครอบครัวนะคะ หรือว่าบรรพบุรุษทำไว้ในอดีต เอามาปรับเปลี่ยนนะคะ ให้ทันยุคทันสมัยทำให้มันเกิดลาภผลบางอย่างขึ้นมาอานิสงส์ในด้านที่ดีมันสามารถตีความได้หลายรูปแบบค่ะ ความพิเศษของมันอยู่ตรงที่ว่ามีดาวเข้ามากุมร่วมกันนี่แหละค่ะ ถ้ารวมดาวพุธก่อนที่จะย้ายก็คือ 5 ดวงนะคะ ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดา แน่นอนนะคะว่าจะต้องมีอิทธิพลจากปัจจัยภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมด้วย ซึ่งจะส่งผลไปในทิศทางไหนเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน ดาวต่อไปที่เป็นเกษตรนะคะ นั่นก็คือดาวอังคาร ส่งผลนะคะในเรื่องของสังคมเครือข่าย connection คนที่คุณรู้จัก จะเข้ามากระตุ้นนะคะให้เกิดการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงาน เรื่องของการเดินทางนะคะสำหรับลัคนาราศีกุมภ์ การเดินทางนี่เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตพวกคุณนะคะชาวธาตุลม จะอยู่นิ่งๆอยู่กับที่กันไม่ค่อยได้นานค่ะ ชีวิตจะมีการขับเคลื่อนแล้วจะดีนะคะ แล้วก็ลองสังเกตนะคะในช่วงนี้ให้ดีว่าหน้าที่จะต้องมีอะไรพิเศษบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามาให้ได้เห็นกัน หรือว่าจากที่มีความสะดุดติดขัดนะคะก็น่าที่จะมีทิศทางที่คล่องตัวมากขึ้น จัดว่านะคะเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะ การพบปะนะคะเข้าสังคมการถูกชักชวนหรือว่าการชี้แนะให้ไปทำอะไรบางอย่างร่วมกันก็อาจจะมีเข้ามา และเกษตรดวงสุดท้ายสำหรับช่วงนี้ก็คือดาวพุธค่ะ ดาวพุธของพวกคุณนะคะเป็นตัวแทนของสถานะความสัมพันธ์ อาจจะมีโอกาสที่จะได้รู้จักคนหรือว่าสังคมใหม่ๆคนที่อายุน้อยกว่าก็อาจจะเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่างก็ได้ การจบหรือว่าจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง หรือไม่นะคะก็อาจจะมีงานพิเศษมีงานเสริมเข้ามาให้ได้ทำในช่วงเวลานี้เป็นโปรเจกต์สั้นๆนะคะที่สามารถทำควบคู่ไปกับงานที่ทำอยู่ก็ได้ เพราะว่าในบรรดานะคะมาตรฐานดาวที่พวกคุณมักจะได้ยินกัน เกษตรนี่ถือว่าสูงสุดแล้วค่ะ สำหรับ3ภพเรือนนี้นะคะ1ปีมีครั้งเดียวเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ลำดับไปตามเหตุการณ์นะคะ ซึ่งก่อนที่ดาวพุธจะย้ายในภพปุตตะนี้นะคะก็จะมีดาวกุมร่วมกันทั้งหมด5ดวงซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาค่ะ ในตำแหน่งนี้นะคะเราจะตีความแบบผสมดาวไปเลย ว่าจะเปรียบเทียบดาว5ดวงนี้เป็นคน มาดูกันนะคะว่าใครมาดีมาร้าย จุดที่อาจจะทำให้คุณสะดุดติดขัดอยู่ได้บ้างก็คือดาวพุธค่ะ เพราะว่าส่วนหนึ่งของเขานะคะเป็นตัวแทนที่มาจากภพเรือนที่เสียนั่นก็คือภพมรณะความหมายของมรณะนะคะเมื่อเข้าไปอยู่ในภพเรือนไหนก็ย่อมที่จะต้องนำเรื่องของการสูญเสียการพลัดพรากความห่างเหินติดตัวไปด้วยเสมอ ในที่นี้นะคะก็อาจจะทำให้คุณมีค่าใช้จ่ายค่ะที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้านคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษ มันสามารถเข้ามาได้ทุกรูปแบบนะคะ ถ้าจะมีอะไรที่ต้องจ่ายนอกเหนือจากที่ต้องจ่ายประจำนะคะก็เช่นว่าการปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยเป็นค่าใช้จ่ายประจำปีที่คุณอาจจะต้องจ่ายอยู่แล้วก็ได้ค่ะเช่นว่าเป็นค่าประกันนะคะหรือว่าภาษีที่เกี่ยวกับบ้านหรือว่าที่ดิน หรือว่าเป็นค่ารักษาพยาบาลการเจ็บป่วยไม่สบายของใครบางคนในบ้าน บางคนก็อาจจะมีเรื่องของการย้ายที่อยู่นะคะย้ายถิ่นฐานก็ได้ค่ะ ว่าง่ายๆนะคะว่าจะต้องมีเหตุให้คุณจะต้องเสียเงินไปกับอสังหาริมทรัพย์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งเข้ามา อีกทั้งนะคะเรื่องของสถานะความสัมพันธ์ กับคนในครอบครัวนะคะบางสถานะก็อาจจะมีความเปราะบางค่ะ กระทบกระทั่งกันได้ง่าย ทางที่ดีนะคะช่วงนี้คุณควรที่จะต้องเว้นระยะห่างกันไว้สักหน่อย บางครอบครัวนะคะที่มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ มรดกพินัยกรรม ช่วงนี้ก็อาจจะทำเรื่องยุ่งๆให้คุณได้พอสมควรค่ะ นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะสำหรับจุดอ่อนที่จะมีผลซึ่งมาจากดาวพุธ เราอาจจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพได้แค่เพียงบางส่วน คุณลองเอาหลักการนะคะไปเทียบเคียงกับเรื่องของตัวเองดูค่ะ แล้วก็ไประวังตรงจุดนั้นให้มากเป็นพิเศษ มาฟังอานิสงส์ในด้านที่ดีของความเป็นเกษตรกันบ้างนะคะ ซึ่งโดยพื้นฐานนะคะในตำแหน่งนี้ มีทั้งดาวพฤหัสและก็มฤตยูนะคะ ที่เขาเป็นตัวกำหนดทิศทางหลักๆอยู่แล้วนะคะว่า จะมีเรื่องของการเงินและก็ผลประโยชน์เข้ามากระตุ้นอยู่ในภพพันธุนี้ด้วย หลายๆคนนะคะ1ปีต่อจากนี้ คุณอาจจะมีเรื่องของผลประโยชน์ หรือว่าภาระบางอย่างร่วมกับคนในครอบครัว ซึ่งเป็นไปได้นะคะ ทั้งในด้านที่ส่งเสริม แล้วก็ในด้านที่สร้างความยุ่งยากให้กับคุณ อะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่เป็นเรื่องของผลประโยชน์ ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องเป็นเรื่องของมรดกพินัยกรรมแต่เพียงอย่างเดียว เรื่องของกิจการงานในกงสีก็ได้ หรือนะคะมีภาระผูกพันที่ต้องรับผิดชอบร่วมกับคนในครอบครัว แต่ว่าสำหรับในจังหวะนี้นะคะ เรายังถือว่าคุณยังได้รับอานิสงส์ที่ดีค่ะ หรือว่าเข้ามาช่วยผ่อนจากหนักให้เป็นเบาได้นะคะ เกี่ยวกับผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์การสนับสนุนการผลักดัน สำหรับบางคนนะคะที่คุณได้รับผลกระทบในทางลบนะคะ จากทั้งดาวเสาร์และก็พระราหูไปแล้ว คุณนะคะจะยังคงมีคนคอยช่วยเหลือมีที่พึ่ง ส่วนที่ว่านะคะจะช่วยได้มากหรือน้อยอย่างไรเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคนด้วย การตีความภาพรวมตรงส่วนนี้นะคะ เราไม่สามารถที่จะชี้เฉพาะเจาะจงได้ แต่ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพได้ค่ะ เช่นว่านะคะอาจจะเข้ามาในลักษณะของการให้โอกาสให้งานทำหรือว่าเป็นการหยิบยื่นในสิ่งที่ทำให้ชีวิตของคุณมีการขับเคลื่อนนะคะ แล้วก็ไปต่อได้เอง ที่เหลือนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับการลงทุนลงแรงของพวกคุณแต่ละคน ซึ่งตอนนี้นะคะพระราหูดาวประจำราศีของพวกคุณ ก็ยังถือว่ามีความแข็งแกร่งนะคะ เพราะว่ามีพระเกศเข้ามากระตุ้นกุมลัคนาทำให้ตัวตนของคุณจะมีการขับเคลื่อนตัวเอง หรืออย่างน้อยนะคะก็ต้องมีกำลังใจที่ดี ความซับซ้อนความหนักเบาในชีวิตของแต่ละคนจะแตกต่างกันนะคะ แต่ถึงอย่างไรนะคะ ความเป็นเกษตรในจังหวะนี้ ต้องมีเรื่องที่ทำให้คุณมีความหวัง หรือว่าเห็นทิศทางที่ดีบางอย่างได้ด้วยเช่นกัน หรือว่าถ้ามีสิ่งใดนะคะ ในบางแง่มุมของชีวิตที่คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยน จังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี ส่วนอะไรที่ทำดีอยู่แล้วนะคะ เขาก็จะยิ่งส่งเสริมให้ดีขึ้นไป อานิสงส์ที่ดีของความเป็นเกษตรของดาวทั้ง3ดวงนี้นะคะ ย่อมให้ผลที่สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของพวกคุณแต่ละคนค่ะ บางคนนะคะมีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ได้ทำงานที่ต้องใช้ความสามารถความรับผิดชอบที่สูงขึ้น แต่ก็จะมีรายได้ที่เพิ่มตามไปด้วย ไปได้ถึงขั้นเป็นหัวหน้าเจ้านายคน มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการทำงานนะคะ เมื่ออาชีพการงานมีความมั่นคง ความเป็นอยู่ของคุณก็จะมีความมั่นคงตาม บางคนได้สืบทอดวิชาหรือว่าได้รับช่วงต่อกิจการของครอบครัว เพราะก็มีโอกาสที่บางคนคุณจะได้ทำมากกว่า1อาชีพ อีกทั้งนะคะ สามารถที่จะใช้บ้านเป็นออฟฟิศสำนักงานได้ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงนะคะ ที่ใครทำงานที่บ้านหรือว่าใช้บ้านเป็นที่ทำงาน บ้านก็จะช่วยหาทรัพย์หารายได้ หรือว่าใครนะคะที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่า ช่วงนี้ก็อาจจะเอามาทำให้เกิดประโยชน์บางอย่างนะคะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งบางคนนะคะก็อาจจะมีลาภผลจากทรัพย์สินมรดก สามารถที่จะเอามาต่อยอดหรือว่าทำให้งอกเงยจากเดิม อีกทั้งนะคะ แผนของใครบางคน คุณก็อาจจะมองไปถึงช่วงปลายปีแล้วด้วยก็ได้ ความเชื่อมโยงที่เกี่ยวกับภพสุภานะคะ มันเป็นตำแหน่งของการที่จะนำพาตัวเองไปสู่สิ่งที่เจริญรุ่งเรืองค่ะ หรือว่าดีกว่าเดิม ไม่ว่านะคะในสถานการณ์แห่งความเป็นจริง คุณจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าทุกความคิดทุกการกระทำของคุณนะคะ มันจะน้อมนำไปในทางที่ทำให้ตัวเองดีกว่าช่วงที่ผ่านมา แค่ว่าแต่ละคนรูปแบบก็จะแตกต่างกันไปนะคะ บางคนสามารถทำได้เป็นรูปธรรมจับต้องได้ บางคนอาจจะเป็นแค่แผนหรือว่าภาพในหัวก็ยังได้ค่ะ แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ มันก็คือพาตัวเองไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม ขอแค่นะคะให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีกำลังใจที่ดี ซึ่งในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราทุกคนต้องผลักดันตัวเองไปพร้อมๆกับสถานการณ์ที่กดดันกันทั้งสิ้นค่ะ อยู่ที่ว่านะคะเราจะต้องโฟกัสแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆให้ถูกต้อง และเกณฑ์ต่อไปนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะได้เรียนรู้ หรือว่าศึกษาพัฒนาต่อในระดับที่สูงขึ้น เรามองว่าน่าจะเป็นหลักสูตรระยะสั้นนะคะ และทุกๆการเรียนรู้ของคุณนะคะก็จะได้อาจารย์เก่งที่ปรึกษาดี ได้เรียนรู้กับคนที่เขารู้จริงค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คนที่อยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าก็จะให้ความเมตตา ให้การสนับสนุนผลักดัน หรือว่าอะไรนะคะที่มันเป็นความกดดันที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงก่อนหน้านี้ มันก็อาจจะค่อยๆคลี่คลายลง หรืออย่างน้อยนะคะก็เป็นการพักรบกันชั่วคราว ยกเว้นเรื่องเดียวนะคะที่เราบอกไปนั่นก็คือเรื่องของผลประโยชน์กับใครบางคน และถ้าครอบครัวไหนนะคะคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ก็อาจจะทุเลาเบาบางลงได้บ้างค่ะ อย่างดีนะคะก็ได้ยาดีเจอหมอเก่งเช่นกัน โดยรวมนะคะ ตรงนี้จะมีผลทำให้การขับเคลื่อนตัวเอง ในการทำสิ่งต่างๆ ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีต่อเนื่องนะคะ และช่วงที่มีพระเกศเข้ามากุมลัคนา การเงินของคุณก็จะสะพัดนะคะ มีเงินหมุนเข้าออกผ่านมือตลอดไม่ขาด ถึงจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่คุณก็จะทำมาหาได้นะคะ มีให้ใช้จ่ายกัน และใครนะคะที่อยู่ในสายงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ช่วงนี้ก็น่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ที่คุณจะได้ลาภผลจากสิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้ นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้สายงานที่เกี่ยวกับบ้านกับรถหรือว่าที่ดิน ต้องมีการปรับตัวกันยกใหญ่เลยค่ะ ถึงจะไปรอด และดาวต่อไปที่เราจะพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือดาวพุธ ย้ายออกนะคะจากภพพันธุเข้าภพปุตตะ เป็นเกษตรนะคะ วันที่ 10 มิถุนายน เป็นดาวที่สร้างความสับสนในการตีความได้พอสมควรค่ะ เพราะว่านะคะเขาขยับย้ายราศีเร็ว ในแต่ละตำแหน่งนะคะจะอยู่ไม่ถึงเดือนค่ะ ดีก็ดีแค่ช่วงสั้นๆ เสียก็เสียแค่ช่วงสั้นๆ จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ มีผลถึงแค่วันที่ 27 มิถุนายนโดยประมาณ ซึ่งนอกจากภพปุตตะนะคะ เขาก็เป็นตัวแทนที่มาจากภพมรณะ สำหรับดาวดวงนี้ของพวกคุณนะคะ บ่งบอกว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆได้เสมอค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ไม่ใช่ทั้งหมด จะไม่ค่อยยึดติดกับอะไรง่ายๆกัน คุณมีโอกาสนะคะที่จะจบหรือว่าจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่อีกสิ่งหนึ่ง เรื่องของสถานะความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้รู้จักคนหรือว่าสังคมใหม่ๆ จะด้วยปัจจัยภายนอกนะคะที่พัดพาคุณไป หรือว่าตัวคุณเองนะคะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงไม่ยึดติดกับการทำอะไรแบบเดิมๆก็ได้ในจังหวะนี้ แต่ด้วยความที่ดาวเขาอยู่แค่ช่วงสั้นๆนะคะ เราเลยมองว่ามันน่าจะเป็นโปรเจกต์งานอะไรบางอย่างที่มีเข้ามาให้ทำกัน บางคนก็เป็นอาชีพพิเศษ อาชีพเสริมชั่วคราวนะคะ ที่สามารถทำควบคู่ไปกับงานที่ทำอยู่ก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นการเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ก็จะเป็นการเรียนรู้ระยะสั้นๆค่ะ ที่ใช้เวลาไม่นาน เพื่อมาต่อยอดในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ หรือไม่คุณอาจจะถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานไปฝึกงานช่วงสั้นๆก็ได้ เพราะว่ามันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เดินทางไปในสถานที่ที่คุณอาจจะไม่รู้จัก ได้ไปในที่ที่คุณอาจจะไม่คุ้นเคย หรือไม่ในอีกความหมายหนึ่งนะคะ การเอาความรู้ความสามารถเก่าๆ หรือว่าอาชีพที่เคยทำในอดีตก็ได้ค่ะ อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องหยุดหรือว่ายกเลิกทำไป คุณสามารถนะคะเอากลับมาปัดฝุ่นมาต่อยอด ทำให้มันทันยุคทันสมัยเป็นลาภผลบางอย่างได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวกับบริวารนะคะ คนที่อายุน้อยกว่า ช่วงนี้เขาก็อาจจะมีความเป็นตัวของตัวเองกันค่ะ มีความมั่นอกมั่นใจนะคะ มีความเป็นผู้นำ แต่ว่าจะนำไปถูกเรื่องถูกราวแค่ไหนตรงนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะให้มองในทางที่ดีก็มองได้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจกันได้บ้างที่เกี่ยวกับบริวาร แต่ก็ต้องหลังจากที่ดาวย้ายก่อนนะคะ เพราะว่าก่อนวันที่ 10 มิถุนายนคุณก็น่าจะมีเรื่องวุ่นวายที่เกี่ยวกับบริวารพอสมควร หรืออย่างน้อยนะคะ หลังจากที่ดาวย้ายแล้ว ปัญหาที่เกี่ยวกับบริวารก็จะเริ่มลดน้อยลงได้บ้าง เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนโสด ช่วงนี้ก็อาจจะมีเข้ามาให้คุณได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกัน แต่ก็ต้องบอกตรงๆนะคะว่าต้องดูกันไปนานๆค่ะ อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ จากภาพนะคะคุณจะเห็นว่าภพเรือนต่อไปที่ดาวกำลังจะย้ายเข้าไปนั่นแหละค่ะภพอริ เป็นภพเรือนของอุปสรรคความท้าทายนะคะ ต้องบอกนะคะว่าเป็นความท้าทายระลอกใหม่นะคะ ที่กำลังรอพวกคุณอยู่ แต่ก็อย่าพึ่งนะคะไปวิตกกังวลกันล่วงหน้า หรือว่ามองไปในด้านที่เป็นเรื่องที่เสียแต่เพียงอย่างเดียว ตอนนี้นะคะเราจะเน้นให้คุณทำปัจจุบันให้ดีค่ะ จะได้ไม่เสียโอกาสกันนะคะ แค่ให้คุณรู้ไว้ว่ายังคงต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าเรื่องที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับนะคะ มันจะสลับเกิดขึ้นหรือว่าตีคู่ไปพร้อมๆกันได้ทุกเมื่อ ซึ่งถ้าหากนะคะยังรู้สึกว่าชีวิตยังไม่ได้อยู่ในจุดที่ปลอดภัยจริงๆ อย่าเพิ่งพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่ควรเสี่ยงค่ะ คุณจะได้มีกำลังในการขับเคลื่อนตัวเองกันได้อย่างเต็มที่นะคะ เมื่อชีวิตอยู่ในจุดที่มีความมั่นคง เดี๋ยวความรักดีๆก็จะตามมาเอง สายงานนะคะที่เกี่ยวกับการ entertain วงการบันเทิงก็จะมีความโดดเด่นค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่หน้ากล้องหรือว่าหลังกล้องก็ตาม ศิลปินดารานะคะลัคนาราศีกุมภ์ก็อาจจะมีโอกาสนะคะได้ไปมีชื่อเสียงอยู่ในต่างถิ่นต่างแดน หรือมีโอกาสที่คุณจะได้ร่วมงานกับทีมงานต่างชาติ สำหรับการเสี่ยงโชคนะคะ เราอาจจะไม่ขออนุญาตแนะนำค่ะ เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดของพวกคุณแต่ละคน เพราะว่าเรานะคะคงไม่สามารถที่จะเป็นผู้โชคดีกันได้หมด ผู้ติดตามเรานะคะคุณจะทราบว่าเราจะไม่ค่อยได้เน้นเรื่องนี้กัน ต่อให้นะคะภพปุตตะของคุณจะเป็นเกษตรก็ตาม เรามองว่าตรงนี้มันเป็นความโชคดีส่วนบุคคลนะคะ แค่ว่าในบรรดาพวกคุณก็ย่อมที่จะต้องมีผู้โชคดีอยู่ อีกทั้งนะคะ โอกาสที่จะได้สมาชิกใหม่ในครอบครัว จะเป็นคนหรือว่าสัตว์เลี้ยงใหม่ก็ได้ค่ะ หรือว่าตัวคุณเองนะคะเข้าไปเป็นสมาชิกใหม่ในสภาพแวดล้อมใดสภาพแวดล้อมหนึ่ง เช่นว่าเปลี่ยนทีมงานย้ายสาขา มีเรื่องที่คุณกำลังต้องปรับตัวเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ และถ้าจะมีการลงทุนอะไรในครึ่งปีนี้นะคะ ก็ควรที่จะลงทุนกับตัวเองนี่แหละค่ะ ที่ในการศึกษาเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม ก็น่าที่จะเป็นเรื่องที่ปลอดภัยที่สุดนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับดาวที่เป็นเกษตร2ตำแหน่ง ซึ่งดาวที่จะเป็นเกษตรในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นกันบ่อยๆค่ะ เวลาที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีนะคะค่อนข้างที่จะเห็นภาพเห็นผลชัดเจน ต้องรู้สึกรับรู้ได้ แค่ว่ามันจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะคะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของพวกคุณแต่ละคนด้วย และโดยเฉพาะนะคะในภพเรือนนี้ก็มีดาวที่ให้อานิสงส์ที่ดีส่งเสริมดาวศุกร์ไม่น้อย สำหรับบางคนนะคะก็อาจจะเป็นจุดตั้งต้นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่จะทำให้คุณมีวิถีชีวิตบางแง่มุมต่างไปจากเดิม ซึ่งแน่นอนนะคะว่าทุกอย่างที่มันจะเกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ และก็ไม่ใช่ว่าดาวดวงไหนจะดลบันดาลให้ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกที่จะกระทำแล้วก็ตัดสินใจ และอุปสรรคก็ย่อมที่จะต้องมีเข้ามาอยู่ได้บ้างนะคะ แต่ว่าในด้านที่ดาวเป็นเกษตรไม่มีอานุภาพใดเหนือมากไปกว่านี้ จริงอยู่นะคะว่าส่วนหนึ่งก็เหมือนชีวิตของเราจะถูกกำหนดมาจากบุญและกรรมที่ทำมาจากอดีต แต่อีกส่วนหนึ่งนะคะสำหรับปัจจุบันนี้คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้วก็กำหนดทิศทางชีวิตของตัวคุณเอง เราขออวยพรให้นะคะว่าหลายๆอย่างเปิดทางนะคะให้คุณเลือกถูกคิดถูกแล้วก็พบสิ่งที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริง และที่สำคัญนะคะอย่าให้ความสำคัญกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆระหว่างทางค่ะ ถ้ามีความตั้งใจกับสิ่งใดแล้วนะคะก็ขอให้จดจ่อกับความตั้งใจแล้วก็เป้าหมายของคุณไว้ และดาวต่อไปนะคะที่เราจะพูดถึงเพื่อเป็นการปิดท้ายสำหรับคลิปนี้กันนั่นก็คือดาวอังคาร เป็นดาวตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนค่ะภพสหัชชะแล้วก็ภพกัมมะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าจะเป็นเกษตรอยู่ในตำแหน่งนี้ไปจนถึง12กรกฎาคมประมาณ40วัน แล้วก็เด่นนะคะเป็นสง่าอยู่ดวงเดียวไม่มีอิทธิพลของดาวดวงอื่นเข้ามาบดบัง ทิ้งท้ายนะคะอยู่ในตำแหน่งของแม่ธาตุไฟ การให้ผลนะคะจะเห็นภาพเห็นผลชัดเจน จะเป็น40วันนะคะที่หลายๆอย่างเรามองว่าคุณหน้าที่จะต้องรีบตักตวง เพราะว่าสำหรับดาวอังคารของพวกคุณนะคะเป็นตัวแทนของเครือข่ายสังคม connection การเดินทางจังหวะนี้นะคะสำหรับบางคนจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่กันหรอกค่ะ ถ้าไม่ได้มีงานพิเศษมีงานทำเพิ่มนะคะก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสายงานอาชีพได้เลยเพราะว่าเกณฑ์ของการที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ของดาวพุธนะคะสามารถส่งผลมาในเรื่องของการทำงานด้วยก็ได้ มีแนวโน้มของการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานสูงนะคะ บางคนก็อาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะที่เกี่ยวกับการทำงานที่แตกต่างไปจากเดิมแน่นอนค่ะว่าบางคนจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่นะคะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปติดต่อประสานงานกับสังคมที่หลากหลาย อาจจะได้ไปในสถานที่ที่ไม่เคยไป เป็นไปได้ทั้งในเรื่องของการทำงานหรือว่าเป็นการเดินทางท่องเที่ยว ใครนะคะที่กำลังทำเอกสารสำคัญหรือว่ารอข่าวสารความคืบหน้าต่างๆมีโอกาสที่คุณจะเห็นความคืบหน้าเข้ามานะคะ เช่นว่าทำเรื่องขอวีซ่าไว้โดยเฉพาะนะคะที่เกี่ยวกับการทำงานการศึกษาเรียนต่อก็มีโอกาสนะคะที่จะได้รับการอนุมัติได้เดินทางกัน อีกทั้งนะคะก็ยังมีลาภผลในเรื่องของเครือข่ายสังคม connection ที่ยังคงสามารถพึ่งพาช่วยเหลือกันได้ เป็นไปได้นะคะทั้งญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนฝูงบางคน เป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะค่ะไม่ทางตรงก็ทางอ้อม เป็นไปได้ทั้งที่เดินทางพบปะแบบเห็นหน้าหรือว่าต้องติดต่อสื่อสารอยู่บนโลกออนไลน์ การติดต่อประสานงานการเดินทางนะคะการทำเอกสารข้อตกลง เน้นไปในเรื่องของการสื่อสารให้มากค่ะไม่ว่านะคะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่จะอยู่ในขั้นตอน step ไหนก็ตามเช่นว่านะคะกำลังรอข้อสรุปเพื่อที่จะปิดจบงานหรือว่าอยู่ระหว่างการดีลงาน หากมีอะไรนะคะที่คุณรู้สึกว่ามันล่าช้าเกินกว่าที่ควรจะเป็น ติดตามถามไถ่ไปเลยค่ะ เรื่องของการสื่อสารนะคะการพูดของคุณช่วงนี้ส่งเสริมสายงานที่เกี่ยวกับการขนส่งการคมนาคมผู้ประกาศข่าวการสื่อโฆษณานะคะนักเขียนตัวแทนนายหน้า งานที่ต้องใช้คำพูดก็จะมีความโดดเด่นไม่แพ้กัน ถ้าคุณมีเรื่องสำคัญสำคัญที่ต้องติดตามนะคะการเจรจาวิ่งเต้นก็เหมาะนะคะที่คุณจะจัดการในช่วงนี้ อีกทั้งนะคะสายงานที่ต้องใช้ภาษาที่สองต้องติดต่อกับต่างประเทศ ทำการค้าการขายนะคะถ้าอยู่ในแหล่งที่มีชาวต่างชาติมีนักท่องเที่ยวก็จะมีการขับเคลื่อนที่ดีกว่าการค้าการขายทั่วไป พบเรือนนี้นะคะคุณจะสามารถพัฒนาศักยภาพด้านใดด้านหนึ่งเพิ่มเติมได้ด้วย หรือว่านะคะจะมีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ทำกัน เป็นช่วงที่คุณจะต้องทำอะไรที่เกินกว่ามาตรฐานปกติทั่วไปนะคะจากที่พวกคุณทำกันด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าช่วงนี้จะมีอะไรมอบหมายงานยากๆให้ทำนะคะก็น้อมรับแล้วก็ทำใจดีสู้เสือไปเลยค่ะ อาจจะหนักอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่เรามองว่าเป็นผลดีกับคุณนะคะเป็นโอกาสที่คุณจะได้สร้างเครดิตความน่าเชื่อถือ ซึ่งถ้าคุณทำได้ดีในจังหวะนี้นะคะก็มีโอกาสในเรื่องของการต่อยอดตามมาภายหลัง สำหรับคนที่อยู่ในช่วงทดลองงานนะคะช่วง 1-2 เดือนนี้นะคะยิ่งต้องทำผลงานออกมาให้ดีค่ะ ถ้าคุณดูแล้วนะคะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะก้าวหน้าหรือว่าเติบโตในจุดที่คุณอยู่ณตอนนี้ แต่ว่าถ้าคุณดูแล้วนะคะหลายๆอย่างมันไม่ได้มีทิศทางที่จะส่งเสริม คุณก็อย่าไปเสียเวลานานค่ะควรที่จะต้องมีแผน1แผน2เผื่อไว้ แบ่งเวลาส่วนหนึ่งนะคะมาพัฒนาตัวเอง เพราะว่าถ้าคุณดูจากภาพนะคะ จังหวะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายจะมีอยู่อีกช่วงหนึ่งตอนที่ดาวทยอยย้ายเข้าภพมรณะ ประมาณนะคะเดือนกันยายนตุลาคม คุณลองจับสัญญาณเรื่องของการทำงานตรงนี้ไว้ได้เลยนะคะทำล่วงหน้าไว้ ซึ่งสำหรับบางคนเขาก็จะมีแผนนะคะ ที่อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงโยกย้าย จะได้เตรียมความพร้อมล่วงหน้ากันได้ค่ะ สำหรับคนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่นะคะ ส่งใบสมัครไปทิ้งไว้นานแล้ว จังหวะนี้ก็ถือว่านะคะ มีความเป็นไปได้ด้วยเหมือนกัน ที่คุณจะได้รับการหยิบยื่นโอกาสในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นสายงานอาชีพที่เราบอกไป โดยภาพรวมแล้วนะคะ วิธีการทำงานของคุณจะมีส่วนที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น 1 ปีมีครั้งเดียวนะคะ สำหรับความเป็นเกษตรของดาวในแต่ละตำแหน่งที่ว่ามานี้ อานิสงส์ในด้านที่ดีย่อมมีมากกว่าเสียแน่นอน แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน แต่ละคนย่อมได้รับอานิสงส์ที่แตกต่างกัน มาถึงตรงจุดนี้นะคะ เราไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนกันมากค่ะ สำหรับลัคนาราศีกุม จัดว่าเป็นอีกหนึ่งลัคนาราศีนะคะ ที่มีภูมิต้านทานในชีวิตมากพอสมควร แล้วแต่นะคะช่วงวัยอายุที่แตกต่างกันด้วย สำหรับช่วงที่ดาวเป็นเกษตรนี้นะคะ เราบอกได้แต่เพียงว่าทำอะไรได้ควรรีบทำไปก่อนค่ะ ทำทุกอย่างไปตามจังหวะและก็โอกาสที่เข้ามา โดยที่ยังไม่ต้องนะคะไปหวังผลอะไรมากนัก ทำไปตามมาตรฐานที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ และเดี๋ยวสุดท้ายนะคะ คุณก็จะก้าวข้ามผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีเอง แค่ว่านะคะต้องให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้อง ว่าอะไรควรที่จะต้องเร่งรีบ อะไรควรที่จะต้องปล่อยวาง และก่อนที่เราจะจบกันนะคะ เราขอย้ำอีกครั้งว่า มีเหตุผลเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ที่คุณจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ดีจากดาวดวงใดดวงหนึ่ง ก็คือเรื่องของทักษาจร ถ้าทักษาจรของดาวดวงใดในที่นี้นะคะ มีความเป็นกาลกินี คุณความดีในเรื่องต่างๆเหล่านั้นก็อาจจะถูกลดทอนลงไป และสุดท้ายนะคะ ที่เราจะเพิ่มเติมเป็นข้อคิดดีๆสำหรับคลิปนี้กัน ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ เราคงปฏิเสธกันไม่ได้ค่ะ ว่าทุกสังคมนะคะ ก็จะมีทั้งคนที่ดีและคนไม่ดีปะปนกันไป ทุกลัคนาราศีก็จะมีทั้งผู้ที่เป็นฝ่ายกระทำและถูกกระทำ ทุกอย่างของการตีความและข้อเสนอแนะของเรานะคะ มันจะใช้ได้กับสิ่งที่ทำอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง ต่อให้การยึดมั่นความดีของพวกคุณจะไม่มีคนเห็นไม่มีคนรับรู้ก็ตาม แต่ว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันตัวคุณเองค่ะ จะให้ผลช้าหรือเร็วอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าการที่เราไม่เบียดเบียนทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้อื่นนะคะ ก็เหมือนเป็นการรักษาศีลไปในตัว นั่นก็คือการไม่สร้างอริศัตรูหรือว่าเจ้ากรรมนายเวร ส่วนอะไรนะคะที่มันเป็นสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วในอดีต เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกลับไปเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรได้ เราก็แค่ต้องทำใจยอมรับค่ะ ไปพร้อมๆกับทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะ อะไรที่ทำดีอยู่แล้วก็ขอให้คุณรักษามาตรฐานที่ดีของตัวเองเอาไว้ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ